สมทบทุนเป็นของทำบุญบ้านพี่พูดเก่าวันมันฝึกมองบนทางในผู้อำกันแล้ว ทำไมนี่อยากไปสวรรค์ชั้นฟ้าจึงพากันลักษณะภูเขาน้ำสันสันมีหลายสิ่งหลายอันเข้าป่ายาหวังทางวันทางสูงเฮ็ดเข้มบิ๊กฮีกล้วยนั่นแล้วแล้วไอ้ซอยปีทางบตันหมักข้าวแพ้ผ่าปานไหมเด็ดเด็ดเด็ดเครื่องใช้หน่อยใหญ่ควันสูงพร้อมกันกับลุงเอาพร้อมกันกับอาเจตนาได้แล้วได้ลงทุนสักทำหมุนนวลส่วนเนื้อยาพอบ่ได้คันทั้งมวลที่ได้ท่านทอดเดียวไม่ไหวชาสิมาท่านในพระองค์บอกว่าโลกโมชามนุษย์นาหน่วยกำเลอเว้นโลกเข้าเมาบาพอเสียหาทางเป็นกำเป็นโลกหีพี่ไปสาให้มุมเมาว่าหาผีจังละมาโลกลมนี่แรงที่กันทานหนทางน้ำนี่ละพันวานโลโหมนแม้แต่เอาตนเขาสงสารผู้แกงอัวนี่อยากโลกลายหายหันเยอะเย็นเพราะฉะนั้นจึงหากันนำเว้นความสวกุศลหาในการขนไว้เหตุชอบทำเรื่อยๆคือหนึ่งทานอมัยสองศีลอมัยสามภาวนามัยวันทางมีสามศีลสิพาตุนคนบวงทานอมัยตัดกิเลสความหวงความขี้เหนียวแต่นี้แทนดีนั้นให้มันท่านอันหนึ่งนั้นขันว่าท่านพอเดียวก็ให้รักษาศีลตั้งแต่ปานาธิปาตาเวจนถึงสุราเวบ่ให้ทำท่านชั่วสามขันรักษาศีลแล้วภาวนาใส่ยินดีต่อท่านยินดีต่อศีลที่ได้ท่านถอดแล้วสคำจนจนมานนได้บ่เมพบเสือตุนคงเดียวเดละเป็นตั้งเห็นเดละพันโลกใหม่เอาหันนี้พระองค์เหตุบอกไปตนเจ้าเสือถือจากนั้นพวกปีนนอกจะพร้อมหกตบมือเพราะเสือถือคำสอนพุทธองค์วางไว้เป็นน้ำใจแข็งอาภสัทธาความเสือเสียนานแล้วเท่าใดเสียไปสิเป็นนายแล้วได้บ่มีพลอยดังดำป้าบ่อยากถูกกำน้อยใหญ่รอบหมู่ได้หาแนวมางั้นเศษละบำบ่กระลำก่อนเอาลายหญิงชายทางโหล้วนนั่นแล้วตั้งแต่ฉันผู้ว่าแม่นหมอน้อยน้อยหลายร้อยแต่ละคนมีแต่หมอคนคนฝีปากคาลมหามาสูงก่อนสิ่งใส่กันวันนี้เรียกว่าดีสองขับเสียอะไรกันใจผู้ใส่กันขึ้นคุณละผู้ยิ่งแม่นละผู้ขาหันหาสู่ทางพอใจเจ้าจังจังถูกก็สั่งนอกแห่งกาตามจักท่าตัดสินใจตัวได้สู่จังโฆษณาถูกขันภาษาตัวละบ้านเธอเพราะนั้นแล้วนั่นแล้วพอหอดมือแล้วก็เวลาเต็มแห่งจังไม่ไรเอาละน้องกับไอ้ขอกราบคารวะเฮาเฮหาฉันมาพอแสดงบังเด็กความเดียวไว้คนฟังขาหนอถ้าคนฟังยกให้ก็ดีได้เท่าละนายดีปานใดพอฟังว่าขี่ไล่ต้องสัวเด่นเห็นว่าก็ดีเอาเองผู้เดียวว่ามีใดอยากที่ฟังลำเดียวว่าเพื่อพันชันว่าคนหนึ่งนานมักสัตดาเดละแวนโจดเจละสีใสไหลเลี้ยงคนหนึ่งมักไปเลี้ยงมวนวนเดินดงเพิ่มป่าสมว่าคือกันโลกคนเฮานี่ดีหรือให้ดีหรือให้ขออภัยอย่าโทษมีไปเยอะเสื่องลุงป้าอย่าเทนี่